เครียดใครเครียดแนะนำวิธีการคลายเครียดของหนุ่มสาวชาวจีนค่ะ หลังๆนี่มีกระแสแปลกๆนะคะหนุ่มสาวชาวจีนเดินทางไปยังฟาร์มเลี้ยงแกะทุ่งเลี้ยงแกะหรือว่าฟาร์มปศุสัตว์ที่เลี้ยงแกะกันมากขึ้น เพื่อจะไปทำอะไรไปตบตูดแกะค่ะเพื่อหวังว่าการตบตูดแกะจะทำให้เขาสบายใจผ่อนคลายมากขึ้นอันนี้เรียนไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> ว่ากระแสนี้มันมาได้ยังไงเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาตลาดค้าปศุสัตว์ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยอะค่ะแล้วก็ไปทำอะไรแปลกๆกับแกะที่ถูกมัดอยู่ในนั้นโดยจะได้ยินเสียงตบดังแปะแปะแปะเบาๆนะตบแบบตบตูดเบาๆแล้วก็ตามมาด้วยเสียงหัวเราะคิกคักคิกคักเนี่ยนะคะต่อมาในโลกโซเชียลของจีนก็เต็มไปด้วยคำชักชวนว่าไปลองสิใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องลองไปตบตูดแกะดูเนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวคนหนึ่งที่ใช้วิธีการคลายเครียดที่การตบตูดแกะเธอก็ เอาไปอะไรอะเธอก็ไปเล่าให้ฟังในโซเชียลบอกว่าตูดของแกะเนี่ยทั้งเด้งแล้วก็ทั้งนุ่มถ้าได้ลองแล้วจะติดใจเดี๋ยวนะคะแล้วก็มีการแชร์คลิปกันในโลกโซเชียลนะแล้วบอกว่านี่มันคลายเครียดได้จริงๆนะอีกคนนึงเป็นเอาเยอะเป็นเอามากเลยนะถึงขนาดว่าลงทุนนั่งเครื่องบินมา5ชั่วโมงเพื่อมาตบตูดแกะอะค่ะเพราะเขาอยากจะรู้ว่าประสบการณ์อันเนี้ย มันจะเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆหรือเปล่าตอนนี้เทรนด์ตบตูดแกะก็เลยกลายเป็นสิ่งที่คนหนุ่มสาวชาวจีนนิยมกันมากนะคะถึงขนาดมีคนออกมาแนะนำให้รายละเอียดเลยว่าตบตูดแกะนะคุณต้องหาแกะพันนั้นพันนี้องศาการตบเป็นยังไงมุมการตบความแรงในการตบเป็นยังไงเอาจริงเอาจังมากกับเรื่องของการตบตูดแกะนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีพวกนักสิทธิสัตว์นะคุ้มครองพวกสิทธิสัตว์เนี่ยก็ออกมาบอกว่าระวังนะตบตูดมันมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวแกะมันจะเกิดภาวะซึมเศร้าได้ <laughs> เขาว่าไปนั่นว่าแกะซึมเศร้าแต่คนตบเขาก็จะบอกว่าฉันตบเบาๆไม่ได้มีอะไรหรอกนะคะก็มันคงไม่ได้แบบว่ารุนแรงอะไรมากมายนะคะอ่ะก็มีใครจะไปลองไหมคะอยากไปลองไหมคะเพราะบ้านเราก็มีฟาร์มแกะนะไม่รู้ว่าจะมีเทรนด์นี้จะมาถึงประเทศไทยบ้างหรือเปล่านะคะ <laughs> ก็ลองดูค่ะลองดูนะคะใครที่ มีโอกาสไปฟาร์มแกะในบ้านเราหรือจะไปต่างประเทศก็ไม่รู้ว่าต่างประเทศไปทำแบบนี้ได้ไหมนะไม่รู้อ่ะแต่ก็ถ้าอยากทำก็ลองไปทำที่เมืองจีนแล้วกันตอนนี้กำลังเป็นเทรนด์นะคะ